ວິວພໍໄດ້ຢູ່ວ່າ padubdin
งามงามงามวิวงามเลยแหละ
เนาะ
นี่ผาคือผาอยู่วังเวียงเลยเนาะ อันนี้เขาก็เลียบไปตามสายน้ำหุงเนาะ
ใกล้จะฮอดแล้วทุกคนนะอดใจรอเนาะ
ใกล้แล้ววะ
สบายดี พ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้เบ้าคิง พา padubdin เนาะ พา padubdin ไปเบิ่งขื่อนน้ำหุ่ง
สบายดีสบายดีทุกคนเด้อ เลย
ไปเบิ่งขื่อนน้ำหุ่งเมืองไชยบุรีทุกคนเนาะเพราะว่า คลิปที่แล้วนี่ไปเบิ่งขื่อนน้ำคองแหละเนาะ
แม่นแล้ว
วันนี้พาเพิ่นไปเบิ่งขื่อนน้ำหุ่งเมืองไชยบุรีเนาะว่ามันจะเป็นอะไร เพราะว่า padubdin ก็เมืองบ่เคยเห็นเทื่อ
แม่นแล้ว
ก็เลยถือโอกาสนี้พา padubdin ไปเลย เนาะ เป็นอะไร padubdin หนทางไปขื่อนน้ำหุ่งนี่พอได้อยู่วะ
ก็ พอได้พอได้ค่อยๆไปเลขหนึ่งเลขสองอย่างประมาณนี้
เนาะ <laughs> โอ้
เอารถยังไม่เลยนะยังเก่งใจรถน้อยนึงก็เลยว่ากล้าเข้าไปปานไหนค่อยๆมา
ค่อยไปรถ แม่แล้วต้องได้ค่อยๆไปเนาะโอเคเนาะวันนี้ก็สิพาทุกคนไปเบิ่งแล้วก็พา padubdin ไปเบิ่งเนาะถ่ายคลิปงามๆมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะสบายดี FC padubdin ทุกคนเด้อเนาะอย่าลืมติดตามรับชม คลิปพวกเราไปพร้อมๆกันทุกคนเอา นะครับบรรยากาศ หนทางก็ไปขื่อนก็ประมาณนี้แหละเนาะ จากนี้ไปนี่ ตัวนี้นี่จะแม่นอยู่ ไปห้าบ้านนาซ้ำเนี่ยเนาะ บ้านนาซ้ำหลังจากไปบ้านนาซ้ำแล้วจะโอ้มีวิวที่งามเลยทุกคนเนาะภูแคนเนาะคุณเนาะ ตัวนั้นจะเป็นภูแคน ภูแคนเนี่ยจะมีช้างคือกัน ภูแคนเนี่ยจะเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างคือกัน
อ๋อ
เพราะว่า เราเขาจะมีโครงการอนุญาตให้ขี่ช้างคือกันเนาะ ลงไปนี่จะเป็นน้ำหุ่งเลยเนี่ยไปนี่นะ
โอ้
วิวดีได้เลย โอเคเนาะ วิวเนาะสุดยอดวิว โอ้มันนี้ padubdin เหรอ
คักสุดเลยมื้อนี้
คักสุดวะ คักวะ
งามงามงาม
งามอยู่เนาะ
โอ้หมดเท่าหน้าถ้าเขาจะเฮ็ดหนทางดีแฮงสิครับ แต่ตอนนี้ครับก็ค่อยๆขับแล้วก็เบิ่งวิวไปเรื่อยๆเอางามเลย
งามบ่
แม้ทางนี้นะ มันออกอะไร
ก็ใครมีโดรนนะว่าแข่งคักคนนี้ โดรน
อ่า
แต่น่าจะมีรอบหน้าอยู่เนาะ
มีเยอะมีเยอะ
Padubdin กำลังใจจดใจจ่อในการ
อ่า สิบ่ลบเอาเลย
มักบ่ลบบ่เป็นนะ
เดี๋ยวเอาไปต้มกินแท้ๆ
เนาะ ใกล้จะฮอดแล้วทุกคนนะอดใจรอ
คือยังเห็นสายน้ำยังไหลอยู่
ใกล้จะฮอดอยู่ ใจรอ ใจรอ
โอ้ ข้างหน้า โอ้ มันทางคักเลย คักเลย
เนาะ ตัวนี้จะเป็นผาขี้มิ้น นี่ สุดยอดเลยทุกคนเนาะ วิวพอได้อยู่ว่า padubdin
งาม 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 วิวงามเลยแหละ
เนาะ
นี่ผา คือผาอยู่วังเวียงเลยเนาะ
แล้วมีขี้ มีอาย มีขี้เฟือ ก้อนเมฆ
มีผา แล้วก็มันมีแบบว่ามีเป็นหมอก เป็นเมฆ เป็นหยังลอยอยู่ตามผาตามหยังนะ สวยงามเลย โอ้ คักแท้นี่ ควายมีหยัง
จอดไหนดีวะ ไปเลยวะ ไปก็ไปเลย
เอาได้ภาพอะไร อยากจอดรถได้ละ
ไปแล้ว ไกลเลย ไกลมุกนั่นเลย มันมากันไหน ประมาณนี้เนาะ อ้อมภูอ้อมผาทุกคน อันนี้เป็นเส้นทางไปเขื่อนน้ำหุ่ง วันนี้ padubdin ก็พาลาวคิงทัวร์เนาะ เพิ่นขับรถเด้เนาะ เพิ่นบ่มีขับรถเด้ ไปพาเพิ่นพาทัวร์
ยิงขึ้นมาแหละ
ยังบ่ฮอดเทื่อ
เส้นทางไปก็จะประมาณนี้เด้อ
ไปหักมันนิ่มหมดเลย ผู้สั้นลงบ่เนี่ย
จักนะ โอ้สำนีจิบจิบ
ว่า
ท่านอันใส่สถานมาแล้วแม่นโอ้ยสำนีถือว่าแบบบ่มีหยังเลยนะ
ว่า วิวเนาะ ตัวนั้นจะเป็นน้ำหุ่ง
เริ่มเห็นน้ำมันอะไรได้นะ เห็นน้ำตุนขึ้นมาแล้ว เช็ดเช็ดเช็ด อันนี้เขาก็เรียบไปตามสายน้ำหงใกล้จะฮอดเขื่อนแล้วบ่
ไกลแล้ว
ใกล้ละ
ตัวนี้จะเป็นขื่อนน้ำหุ่งเนาะแขวงไชยบุรีเนาะ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันมีการกักเก็บน้ำเทื่อหยังเนาะ ตามเบิ่งเนี่ยเนาะ การก่อสร้างปัจจุบันนี่ก็ถือว่า ยังบ่ทันแล้วเสร็จสมบูรณ์เทื่อเนาะ จะ อยู่ประมาณนี้เนาะ จะ บ่ทันมีการกักเก็บน้ำ ย้อนว่าการก่อสร้างน่าจะบ่สำเร็จ 100% เทื่อเนาะ วิวก็ประมาณนี้เนาะ มื้อนี้โอกาสดีก็เลยพา padubdin มา เบิ่งเพราะว่าเพิ่นอยากเบิ่งว่าซั่น padubdin อยากเบิ่ง เพราะเพิ่นบ่เคยเห็น ได้ยินแต่ เขาเจ้าลงเขาเจ้าเว้าสู่ฟังเพิ่นอยากมาเห็นตัวจริง มื้อนี้ก็เลยได้พา padubdin มาเนาะแหม โอเค เป็นจั่งใด padubdin
งามได้วิวแถวนี้งามเนาะ
อ่ะ
แล้วก็เขื่อนเพิ่นยังบ่ทันได้เก็บกักเก็บน้ำเทื่อ นี่ว่ากักเก็บน้ำแล้วมีบ่อนขี่เรือหยังลิ้นยังบ่ทันมีเทื่อเนาะ
แม่น
ในอนาคตอาจจะมี
แม่นแม่นแม่น มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งแบบ รวมๆส่ำนั้นแหละเนาะ
ได้
แล้วก็ประมาณนี้คือเห็นนี่แหละเนาะเพื่อนเนาะ
แดด แดดบักแฮงเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็แดดฮ้อนหลายแล้วก็
<laughs> ลืมตาบ่ขึ้น
เราสองคนก็สิมาเอาบรรยากาศมาฝาก พ่อแม่พี่น้องกันแนวนั้นก่อน
เนี่ย
เนี่ยก็สวยงามบรรยากาศทิวทัศน์ ป่าไม้ภูผาป่าดงแถวนี้ก็สวยงาม
นะ
เออเนาะ padubdin เนาะ ฮ้อนแล้วมื้อนี้เนาะ
ฮ้อน แต่สิไปบุกสวน
ฮ้อน
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปบุกสวนของไอ้บ่าวคิงอ่ะ
โอเค ไปลิ้นสวน
ไปบุกเลยนะ
ไปบุกเลยโอเคเนาะ
ไปบุกเลยมีหยังก็กินเอาหมด
ได้
<laughs>
เนาะโอเคนะฉันขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ padubdin อยากฝากหยังถึงอันนั้นบ่
เลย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  เลยก็อย่าลืมไปติดตามช่อง padubdin นำเลยเนาะเพราะว่า padubdin ก็ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอในการเดินทางอยู่ที่ไชยบุรีแห่งนี้ด้วยกันมี MR KING เราพาเลาะสถานที่ต่างๆก็อย่าลืมไปติดตามเบิ่ง วิดีโอจากช่อง padubdin เด้อขอขอบใจ
เจ้าเช่นกันเนาะอย่าลืมให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจพวกเราสองคนดีเนาะ
เลย
สำหรับมื้อนี้ก็สบายดีเนาะเจอกันในคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะสบายดี